สวัสดีครับ พอดีเมาส์ที่บ้านนะครับ ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ มันมีอาการอยากจะลาโลกนะครับ ก็คือว่าตอนนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ คือปัญหาคือทำงานค้างอยู่นะครับ เราก็ต้องการจะใช้เมาส์นะครับ ผมเพราะว่าถ้าจะใช้ทัชแพดบนโน้ตบุ๊กมันไม่ค่อยถนัดนะครับ ผม คือก็เดินไปซื้อเซเว่นนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ก็ไปเจอตัวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นะครับ เมาส์ไร้สาย ยี่ห้ออะไรอ่ะ McShore หรือไง McShore นะครับ ราคา 199 บาทนี่ครับ ติดสติกเกอร์ขายดีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องแล้วเล่าให้ฟังครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับไอ้เมาส์ตัวนี้ผมก็ได้มาจากที่เซเว่นนะครับเซเว่นที่อยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านนี่แหละครับ ก็คือว่าเมาส์มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องหาเมาส์มาแทนนะครับ พอดีเขามีขายนะครับ ก็มีอยู่ยี่ห้อเดียวรุ่นเดียวนี่แหละครับ ที่อยู่ที่เซเว่นนะครับ เป็นแบบเมาส์ไร้สายนะครับผม คือดูรอบๆเนี่ยมันไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ ว่าตัวนี้มันใช้ยังไงมีอะไรให้มาบ้างนะครับ คือเห็นแต่ตัวนี้แหละครับ ตัว เมาส์แล้วก็ตัวที่ครับ USB wireless นะครับ ผมให้มาแค่นี้นะครับ มีอย่างนี้ แล้วก็ ไม่มีบอกเลยนะครับว่าแถมถ่านไหมนะครับ แล้วใช้ถ่าน แบบไหนนะครับผมซึ่งปัญหาก็คือว่าซื้อมาแล้วผมยังไม่มีถ่านนะครับ แล้วเขาไปแถมถ่านให้นะครับผม นี่ฮะลักษณะของตัวเมาส์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมหน้าตาก็เหมือนเมาส์ทั่วไปแหละครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าถ่านใช้ไซส์ไหนนะครับนี่ฮะ เป็นไซส์ 3A นะครับ ซึ่งที่บ้านไม่มีถ่านนะครับ เดี๋ยวต้องเดินออกไปที่เซเว่นอีกรอบนะครับ เพื่อไปซื้อถ่านนะครับผม นี่ฮะตรงรูนี้ก็จะมีที่เก็บตัว wireless นะครับนี่ wireless USB ก็จะมี เขียนสลักคำว่า McShore ไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อกันสับสนนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปซื้อถ่านก่อนแล้วลงมาลองใช้งานดูครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงนะครับสำหรับเมาส์ที่ซื้อจากเซเว่นตัวนี้นะครับ โอเค ได้ถ่านมาแล้วนะครับ ผมไปซื้อจะเป็นถ่านอัลคาไลน์ยี่ห้อนี้มานะครับ ผมก็เดี๋ยวจะใช้กับตัวเมาส์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับว่าเหมือนกับเขาไม่ได้บอกนะครับ ว่าเมาส์ตัวนี้ใช้ถ่านแบบไหนนะครับ กี่ก้อนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ไม่ได้บอกนะครับว่าแถมถ่านไหมซึ่งจริงๆแล้ว คือผมเป็นความผิดของผมเองนะครับ คือผมดูฉลากไม่ค่อยละเอียดนะครับ คือเขาเขียนไว้นะครับเนี่ยฮะตรงนี้นะครับว่าใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ บอกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ซึ่งผมนะไม่ดูเองนะครับ คือ <laughs> ไปว่าเขานะครับ ตัวเองไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็ เขาก็เขียนระบุว่าชัดเจนนะครับ ว่าเขามีแค่เมาส์นะครับเขาไม่ได้บอกว่าจะแถมถ่านไหมนะครับก็ ถ้าฉลาดก็น่าจะรู้นะครับ แต่พอดีผมโง่นะครับ ก็เลยนึกว่าเขาไม่ได้บอกนะครับ ว่าแถมหรือไม่แถมจริงๆเขาก็ไม่แถมหรอกครับเขาก็บอกไว้นะครับ ว่าเขามีแค่เมาส์นะครับ ผม โอเคเนี่ยฮะเดี๋ยวลองใช้งานดูครับ โอเค ก็แกะถ่านใส่ตัวเมาส์นะครับ ที่ผมเลือกยี่ห้อเป็นแบบ alkaline นะครับผมเพราะว่า alkaline นี่เวลาเขาจ่ายไฟค่อนข้างจะเสถียรดีนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยของถ่านเนี่ยค่อนข้างจะอยู่นานกว่าถ่านธรรมดานะครับ ก็แนะนำว่าครับ ถ้าจะซื้อถ่านนะครับ ก็ใช้เป็น alkaline ดีกว่านะครับผม โอเค ใส่ถ่านแล้วก็เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม คือมันมีปุ่มเมาส์ก็คือปุ่มซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มกลางนะครับ ที่เป็นตัว scroll เมาส์นะครับ ส่วนในตัวที่อยู่ด้านหลังที่เป็นปุ่มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีไว้ทำไมนะครับ โอเคเราก็เสียบตัว wireless USB เข้ากับตัว คอมพิวเตอร์นะครับ จะโน้ตบุ๊กหรือว่าตั้งโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรให้วุ่นวายนะครับ มันใช้งานได้เลย Windows 7 Windows Vista Windows 10 11 อะไรน่าจะรองรับหมดแล้วครับ ก็จะมีแสงนะครับ แบบนี้ Optical นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวเมาส์ก็วัสดุ พอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับดีเดอะไรมากมายนะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็เวลาคลิกก็จะมีเสียงกิ๊กกักกิ๊กกักนะครับ ไม่ใช่เมาส์ที่เก็บเสียงนะครับ โอเค ตัวเมาส์ก็ตอบสนองการใช้งานในการทำงานทั่วไปนะครับ ผมก็จริงๆมันจะมีปุ่มตรงกลาง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเอาไว้ทำอะไรนะครับ อาจจะ สำหรับคนที่เอาไว้เล่นเกมก็น่าจะเอาไว้เซตเล่นเกมได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้งานเมาส์แล้วเนี่ยมัน ดูจากความคงทนความแข็งแรงความเป็นอะไรต่างๆนานาสภาพกายภาพภายนอกนะครับ ซึ่งผมว่าเอาไว้ใช้ทำงานดูเว็บดูอะไรพวกนี้ทั่วๆไปน่าจะเหมาะกว่านะครับเล่นเกมบางที อาจจะไม่ทนไม้ทนมือเท่าไหร่นะครับผมก็ราคา 199 ครับเอาแล้วมานะครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เท่าที่ลองใช้งานดูก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่า คือซื้อของเซเว่นเนี่ยที่เป็นของไอทีนะครับ เวลาที่เราซื้อมาแล้วมันใช้งานไม่ได้เนี่ยมันลำบากนะครับ ต้องเก็บบิลไว้นะครับ เวลามีปัญหาจะต้องไปเคลมอะไรกับทางร้านนี่ครับ มันก็ ต้องหรือว่าไปขอเงินคืนนะครับ เนื่องจากว่าของใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องพร้อมนะครับผมเพราะว่าตัวเซเว่นเนี่ย ถ้าเกิดซื้อมาแล้วเวลาจะขอคืนอะไรต้องไปที่สาขาเขาเท่านั้นนะครับ ที่เราซื้อนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ที่เอามาก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ ตัวนี้มันจะมีปุ่มปิดเปิดปิดนะครับ ไว้ save ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เช่นถ้าเราหยุดใช้งานแล้วเราก็สามารถปิดนะครับ แล้วก็ เลิกใช้งานได้นะครับ ก็เป็นการประหยัดแบตไปในตัวนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ